เมื่อครั้งโบราณกาลนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ชื่อว่าเมืองป่าสัก มีเจ้าผู้ครองเมืองชื่อว่าพญาลิ้นกะ ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่าพระองค์นั้นมีช้างอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่า ปู้ก่ำงาเขียว เป็นช้างป่าตัวใหญ่สูงถึง 12 ศอก และมีพละกำลังอันมหาศาล มีสีดำกล่ำทั้งตัว และมีงาเป็นสีเขียวดังแก้วผักตบชวา พญาลิ้นกะ ได้ช้างตัวนี้มาเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองคู่บารมี จึงทำให้บ้านเมืองนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างช้านาน ศัตรูต่างๆ ต่างก็พากันเกรงขามไม่กล้ามารุกราน บ้านเล็กเมืองใหญ่ต่างก็พากันมาผูกสัมพันธไมตรีด้วยเป็นอันมาก แต่ภายหลังปู้ก่ำงาเขียวตัวนี้เกิดตกมัน และได้ไล่เข่นฆ่าผู้คนล้มตายเป็นอันมาก พญาลิ้นกะจึงทรงรับสั่งให้ขุดคูน้ำล้อมรอบตัวเมืองเอาไว้ เพื่อป้องกันอันตรายจากช้างตกมันตัวนี้ โดยต่างหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันขุด ทั้งกลางวันและกลางคืน และใช้เวลาเพียง 7 วัน 7 คืนเท่านั้น งานที่พระยาลิ้นกะสั่งก็สำเร็จลง และก็สามารถใช้ป้องกันเมืองเอาไว้ได้ คนทั้งหลายจึงเรียกเมืองป่าสักนี้เสียใหม่ว่า เมืองห้าว ส่วนทางด้านของช้างปู้ก่ำงาเขียวนั้นก็ยังคงออกอาละวาดอย่างหนัก จนในที่สุดมันก็ไปติดหล่มอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง ชาวเมืองจึงเรียกหนองน้ำแห่งนี้ว่าหนองหล่ม ในขณะนั้นเองก็มีพระธิดาแห่งเมืองปัญจนคร ได้ทรงทราบข่าวเรื่องราวลักษณะพิเศษของช้างตัวนี้ แล้วก็เกิดทรงอยากจะได้งาเขียวคู่นั้นนำไปถวายแก่พระราชบิดา และนำมาประดับพระราชบารมี ให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่น่าเกรงขามต่อนครรัฐต่างๆ ตามความเชื่อ พระนางจึงเป่าประกาศออกไปต่อชาวเมืองว่า ผู้ใดก็ตามที่มีความสามารถไปนำเอางาของปู้ก่ำงาเขียวแห่งเมืองห้าวมาได้ กูจักให้ทองคำแก่มันผู้นั้น ตอนนั้นเองก็มีพรานป่าผู้หนึ่งใคร่อยากจะโชว์ดีฝีมือตัวเองบ้าง ก็เลยรับขันอาสาทำภารกิจอันเสี่ยงภัยนี้ จากนั้นเขาก็ได้ออกเดินทางจากเมืองปัญจนคร เดินทางรอมแรมไปตามป่าเขาอยู่หลายวัน จนลุถึงเมืองป่าสัก หรือเมืองห้าวในที่สุด โดยการล่องมาตามแม่น้ำยม เดินทะลุถ้ำจนมาถึงหนองหล่ม และได้พบหน้ากับ ปู้ก่ำงาเขียวติดแหง็กอยู่ในหล่มที่นั่นเอง ซึ่งในขณะนั้นปู้ก่ำงาเขียวกำลังพยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะขึ้นมาจากหล่มให้ได้ นายพรานเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้า จึงร่ายมนต์สะกดและลงมือฆ่าช้าง เพื่อหวังที่จะเอางาไปถวายพระราชธิดาและรับรางวัล แต่ทว่าปู้ก่ำงาเขียวนั้นมิใช่ช้างกระจอกงอกง่อยเหมือนช้างธรรมดาทั่วๆ ไป เพราะมันหนังเหนียว จะฟันจะแทงยังไงก็ไม่เข้า จะฆ่ายังไงก็ไม่ตาย จนนายพรานถึงกับหมดปัญญา จึงได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวไปขอคำปรึกษากับครูบาอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม ว่าจะฆ่าช้างตัวนี้ได้อย่างไร
ท่านอาจารย์ขอรับ ข้าต้องทำยังไงถึงจะฆ่าช้างปู้ก่ำงาเขียวได้ขอรับ
นายพรานถามขึ้น ด้านอาจารย์ก็ตอบว่าให้แทงจากข้างล่างทะลุขึ้นด้านบน จึงจะมีผลสำเร็จ ฝ่ายนายพรานเมื่อได้รับคำตอบแล้ว จึงรีบกลับมาทำการฆ่าช้างใหม่อีกรอบ คราวนี้เอง ช้างปู้ก่ำงาเขียวก็ต้องตายสมใจปรารถนาของตาพราน และเมื่อมันตายลงแล้วก็เกิดเหตุอาเพศ ฝนตกอย่างหนักถึง 7 วัน 7 คืน มีน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก พัดเอาซากของปู้ก่ำงาเขียวลอยไปตามลำห้วยแห่งหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมเรียกกันว่าห้วยดินแดง และจากการที่ซากช้างนั้นไหลไปตามสายน้ำตลอดลำห้วยนั้น ผู้คนจึงเรียกลำห้วยนี้เสียใหม่ว่า ห้วยแม่ล่องช้าง และหลังจากนั้นซากช้างก็เกิดการย่อยสลาย ร่างกายของมันก็แยกชิ้นแยกส่วนออกจากกัน ไหลไปตามกระแสน้ำนั้นต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดซากของช้างก็ได้ไหลไปตกค้างอยู่ที่บวกหรือบึงแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเหลือซากช้างอยู่แค่เพียงสามขาเท่านั้น คนทั้งหลายจึงเรียกบวกแห่งนั้นว่า บวกสามขา ส่วนไตหรือที่คนทางภาคเหนือเรียกว่าหมากแกวนั้น ก็ไหลไปติดอยู่ที่ร่องน้ำแห่งหนึ่ง จึงเรียกกันว่าร่องหมากแกว ส่วนชิ้นส่วนที่เป็นหัวของช้างก็ไหลไปติดอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นแอ่งน้ำ ก็เลยเรียกกันว่า โทกหัวช้าง และซากช้างส่วนที่เหลืออยู่ก็ไหลไปขวางทางน้ำอีกที่หนึ่ง คนทั้งหลายจึงเรียกที่แห่งนั้นว่าหนองขวาง มาจนถึงทุกวันนี้ และน้ำจากร่องช้างก็ไหลลงสู่แม่น้ำอิง ในเขตอำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา และแม่น้ำอิงนั้นก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงเป็นอันดับต่อไป ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับ กับตำนานของช้างปู๊ก่ำงาเขียว ซึ่งต้นตอของเรื่องราวจริงๆ นั้นก็อยู่ใกล้ๆ กับบ้านผมนี่เองแหละครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องหมงจ้า channel ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม